ท่านที่เกิดลัคนาราศีธนู ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม เป็นห่วงช่วงเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง มีมุมที่เกิดเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่าง เป็นมุมต้องตั้งสติในชีวิตพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ประมาท และคุณจะมีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดีฟันธงครับ ชาวลัคนาราศีธนูดูนะ ตามหลังราศีธนูว่าอะไรเลข5แสดงว่าเลข5เป็นดาวประจำตัวเป็นดาวประจำราศีคนเกิดราศีธนูจึงเป็นคนรักความเป็นระเบียบแม้บางครั้งจะไร้ระเบียบแต่ชอบความเป็นระเบียบรักความสะอาดเป็นคนดุเหมือนครูเป็นคนที่ชอบสอนสั่งแนะนำคิดวิเคราะห์เป็นคนที่ชอบจับผิดสั่งสังเกตใช่ไหมเพราะธนูดาวประจำตัวคือดาวครูดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นคนเกิดธนูจึงมีดาวครูเป็นดาวประจำตัวจึงคนรักความสะอาดรักความเป็นระเบียบมีจิตเมตตารักความเป็นธรรมนะ แล้วในปัจจุบันเนี่ยดาวประจำตัวของชาวราศีธนูอยู่ในมุมเสื่อมเป็นประดาวราศีธนูคือเลข5เห็นไหมจรเข้าราศีมิถุนตั้งแต่13พฤษภาอยู่ไปจนถึงวันที่1ตุลาเป็นประเพราะฉะนั้นมันจะทำให้วงการพระเสื่อมเห็นไหมวงการราชการเช่นนายกเสื่อมเห็นไหมเพราะดาวพฤหัสบดีตรงนี้เลยทำให้คนเกิดราศีธนูโดยทั่วไปมีลักษณะอาการเบื่อเซ็งหมดแรงอ่อนกำลังปูปูปะปะหมดแรงอ่อนกำลังใช่ไหมเนี่ยคุณจะเป็นกันขาดแรงบันดาลใจขาดแรงกระตุ้น <laughs> นี่ธนูจะเป็นงี้ใช่ไหมเพราะดาวประจำตัวเป็นประและที่สำคัญคุณเพิ่งมาตื่นตาตื่นใจแต่ไม่ใช่เรื่องตัวเองเลยตื่นตาตื่นใจเรื่องพระสีกากอสักพักเดียว มาพี่เขมอนอีกแล้วเขมอนเขมอนกูไม่ดับไม่นอนเลยนะเขมอนมึงเอาจริง เห็นไหมไม่ใช่เรื่องเราเลยนะเพราะธนูดาวเป็นประเล็งมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ แล้วตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเรื่องงานดาวอังคารจรเข้าเรือนกัมมะเป็นงานเห็นไหมเลข3สีชมพูอ่ะดาวกล้าแข็งขยันจรเข้าเรือนการงานตอนนี้คนเกิดราศีธนูที่รับราชการรัฐวิสาหกิจหรือทำงานอะไรก็ตามทีที่มีหน้าที่อยู่นะคุณจะถูกงานที่คนอื่นเขาสุมเอาไว้แล้วมาโยนใส่คุณให้คุณต้องทำคุณเลยต้องเหนื่อยลุกมาทำก่อนปิดปีงบประมาณในเดือนกันยายนนี้ตอนนี้ฝ่ายบัญชีฝ่ายเอกสารฝ่ายข้อมูลโอเหนื่อยแทบเป็นแทบตายมากมายงานเพียบ วันหง ตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมจนถึงวันที่11กันยาเหนื่อยโคตรเรื่องงานเพราะดาวอังคารยกมาทับเรือนการงานถ้าเกิดใครตกงานจะหางานตอนนี้จะได้งานแต่เหนื่อยชิบหายเพราะดาวอังคารจรเข้าเรือนกัมมะเอาความหมายเลยกล้าแข็งขยันในทางอังคารไปทายและเป็นมหาจักรเราต้องรู้นะนักโหราศาสตร์อังคารอยู่ราศีเมษเป็นเกษตรอยู่ราศีพฤษภเป็นราชาโชคอยู่ราศีมิถุนอยู่เรือนของ คู่วิวาทะอยู่ราศี กรกฎอยู่เป็นนิจอยู่ราศีสิงห์เรือนคู่ศัตรูอยู่ราศีกันเป็นมหาจักรอยู่ราศีตุลเป็นประราศีพิจิกเป็นเกษตรราศีธนูเรือนคู่สมพลราศีมังกรเป็นมหาอุดอยู่ราศีกุมเรือนคู่ธาตุลมราศีมีนนะเป็นจุลจักรนี่มันต้องรู้นะมันต้องท่องได้เลยนะท่องแบบไม่มีเหตุผลท่องได้แบบเป็นนกแก้วนกทองปุ๊บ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 ท่องได้ทันทีเลยนะเข้าใจไหมมันต้องแบบนี้เลยนะ เวลามันจะมาใช้ได้ผลตอนที่วางดวงแล้วมันจะเห็นเลยอ๋ออังคารอยู่ราศีกันเป็นมหาจักรมันรู้ทันทีเลยมหาจักรแปลว่ามาฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันชงเสียงช่างผดผลนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเหนื่อยและสำเร็จนะไม่เป็นไรและดาวเจ้าเรือนการงานชาวราศีธนูเนี่ยคือดาวพุธพุธจรถอยหลังไปเล็งชะตาแปลว่างานที่หลุดมือไปบางอย่างจะกลับย้อนคืนมาให้เราได้ทำตอนนี้คนที่เกิดในราศีธนูมีโอกาสจะต้องไปรับผิดชอบดูแลงานบางอย่างที่เหมือนหลุดมือไปแล้วกลับมาอีกทีนึงมันแปลกเพราะดาวพุธพักเข้ามาเล็งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเห็นไหมกัมมะกอไก่ฮากาศมอมะมอมะสะราศีกันมีเลข4เป็นเลขประจำเรือนกัมมะดาวกัมมะจรเข้ามาเล็งชะตา อยู่จนถึงวันที่3สิงหาจึงจะมาเป็นมรณะอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีธนู จะต้องระวังความผิดพลาดและเสียหายในงานที่เกี่ยวกับเอกสารหลังวันที่3สิงหาจนถึงวันที่24สิงหาแล้วหลังจากนั้นการงานเหนื่อยแล้วดีสำเร็จรุ่งโรจน์ไปจนสิ้นเดือนฟันธง เรื่องการเงินดาวการเงินชาวราศีธนูเนี่ยคือดาวเสาร์ใช่ไหมกระดุมพระดูนะสิทธิ์ดูลัคนาอยู่ธนูเห็นไหมกระดุมพระกอไก่ดอชดาสระอุมอม้ามอม้าสระอะกระดุมพระแปลว่าเงินมังกรเป็นเรือนการเงินเลข7เป็นเลขเจ้าเรือนเลข7ตอนนี้อยู่ราศีมีนและกำลังจะพักมาเจอราหูแปลว่าอะไรแปลว่าเลข7ไปอยู่ราศีมีนบอแบแต่กำลังย้อนมาหาราศีกุมเจอดาวเสาร์เป็นคู่มิตรพีควนะโชคใหญ่ ในชนะสาพระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งแหละเสาเจอราหูเงินเจอราหูเป็นคู่โชคใหญ่ต้องหาเหรียญพระราหูทรงครุฑจะเป็นมหามงคลเสริมหนุนคุณที่เกิดในราศีธนูมั่นใจได้ว่าหลังจากวันที่23สิงหานี้เป็นต้นจนถึงสิ้นปีคุณที่เกิดในราศีธนูมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ฟันธงครับ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เช่นขายบ้านขายที่เป็นนายหน้าหรือมีโปรเจกต์ใหญ่บางตัวที่คาดหวังเงินก้อนใหญ่มีโอกาสเกิดมีเป็นกับคุณที่เกิดในราศีธนูตั้งแต่23สิงหาคมนี้จนถึงสิ้นปีฟันธง หาเหรียญพระราหูทรงครุฑรุ่นปฏิหารดวงชะตาติดต่อที่ LINE ID @วิรูปักษ์สแกนหรือติดต่อมาเดี๋ยวสอบถามเจ้าที่ยังพอมีเหลืออยู่เหลือไม่เยอะนะครับและที่สำคัญ คนธนูตอนนี้เจอหลายเรื่อง ทีนี้พอมาเรื่องของความรักดาวความรักโคจรเล็งชะตาตอนนี้ใครที่เกิดธนูแล้วมีคู่หรือคนรักหรือหุ้นส่วนพอจะเป็นที่ปรึกษาหรือพึ่งพาให้แก่คุณได้จนถึง3สิงหาเพราะฉะนั้นมีอะไรก็รีบปรึกษาหารือพูดคุยสนทนาซะนะครับในเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดแต่หลังจาก3สิงหาไปแล้วนะคุยกันไม่รู้เรื่องนะหลังจาก3สิงหาจนถึงวันที่ 24 สิงหาเนี่ยคุยกับคู่ครองคนรักไม่รู้เรื่องต้องใช้สีผึ้งสีปากเลยเนี่ยใช้สีผึ้งโหราธิบดีสีปากให้เป็นมหามงคลเสน่ห์เมตตาเห็นไหมจำนวนสร้างไม่เยอะด้วยเห็นไหมหมดแล้วปิดตำนานเลยนะไม่ทำแล้วนะ เนี่ยชุดที่เป็นหน้าผมแบบนี้นะ ติดต่อที่รายดีแอดวิดูปักขวามือบนจอนะติดต่อมานะเอาละครับก็ขอขอบคุณ SOS f a p a d ซึ่งเป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับใครปวดบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรม หาซื้อไม่ยากตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศและร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศปวดบ่าไหล่เนี่ย SOS f a p a d เนี่ยคลายได้ชะงัดนัก12 ชั่วโมงแปะเข้าไปนะครับไม่ยาก